ลิงจะเข้าปะผมอันติเข้าไปให้ได้นะ ถ้าผมใจร้อนอะ <laughs> นี่เรา spam skill เรื่อยๆก็ได้แล้วเนี่ย อีกสัก2ช็อต แค่นั้นแหละ โอ้ยลิงเราเกือบตายตายหรือเปล่าเหอะ
สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้าน Junebiko Shop ร้านที่ให้บริการเติมเกม League of Legends WildRift ให้คุณสามารถซื้อตัวละคร skin และอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
ใครมา อ๋อ ลิงเรา
Way.
อุ้ม ตายดิครับ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง โห เซตแม่งโคตรกล้าเข้าอ่ะ
Top turret is under attack. Turret is under attack. Enemy slain.
นี่ไงเจอมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมมีผมอยู่คนเดียวล่ะทุกคน
Dragon has spawned. Your team has slain the dragon.
มันถอยไปด้านหลังวะ จุกเก่งจริงๆ ได้ ได้ละหนึ่ง นี่ไง โอ้ย ดูดิ มีแต่ตัวจะตายเสียดายจัง เออ มีแต่ตัวจะตายอ่ะ เอ้า ป้อมนี้ยังไม่แตก นี่ไง เอ้า ทำไมถ่ายติดกำแพงอ่ะ <laughs> เห็นเมื่อกี้ไหมผมกดอันติแล้วติดกำแพงดังอึกเลยอ่ะ มันไม่ไปต่อ ทีโมมานี่มา โอ้โห เห็ดเพียบเลยมึง เอ้า เหลือป้อมนี้ป้อมหนึ่ง คีบช้ามาก ได้ละ สวย
Top turret is under attack.
โอ้ย โดนป้อมยิงไม่รู้จะโดนยิงยังไงแล้วนะฮะ สุดยอด เย้ <laughs>
คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจาก live stream ในช่อง MARK BREAKER Gamer ใน YouTube Channel ที่จะ live stream เกม League of Legends WildRift ทุกวันเวลา 3 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มนะครับ